สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
อุ้ย
ขอยาวอีกกว่านี้อีก
<laughs> ยาวสิเพราะว่ามันเป็นอะไรคะ
นะ
Universe ไงเสียงมัน
เขายังไม่ได้เข้า
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่าค่ะอ่ะพูดเลยค่ะ อยากพูดพูด
อยาก
อยากพูดพูด ทุกคนอ่ะบอกตรงนี้เลยนะคะ วันนี้นัดเที่ยงอีกแล้วค่ะ แต่ไว้มาบ่ายโมงอีกแล้วค่ะ กูด่าออกคลิปเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยว
ไม่ต้องตัดด้วยนะคะวันนี้นะคะ
อาร์มี่ตกกระจายนะคะแม่
ทุกคนรอเล่นนะคะ จริงเรารักกัน
คือเต้ยเป็นคนไม่ดีเลยค่ะผมรับไม่ได้เลย
ทำค่ะ
พอทีน้องบอกเร็วๆก่อนที่กูจะปิดคลิป
โอเคค่ะทุกคนคะ
จริงเดี๋ยวกดออกหมด
วันนี้บางทันเดย์อีกแล้ว
ถูกต้องพุธนี้นะคะจะไม่ทำก็ไม่ได้
อืม
กระแสเรียกร้องเซ็งแซ่มากๆ
อืม
เป็น Talk of the Town
และนี่ก็เลยบอกว่า ยังไงก็ต้องทำนะคะ เพราะเป็นการเขาเรียกว่า collaboration กันระหว่างสองวงที่รักมากต้องใช้คำนี้
อืม อืม
ใช่
ที่รักมากที่สุดสองวงมาเจอกันจะไม่ทำก็กระไรนะคะ
ถูกต้อง
นั่นก็คือเพลงอะไรคะพี่เต้ย
MyUniverse
ใช่แล้ว
เบามาก
งงมากส่งไปเบา
โยนไปซะใหญ่
ซื้อเพลงอะไรนะคะเต้ย
MyUniverse
เก่งอ่ะ
จักรวาลของฉัน
โอเค
ใช่จ้า
นะคะ
เดี๋ยวไปดูการซึ่งคลิปนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆเพราะว่าเราจะทำไป 2 อย่างด้วยกันเลยนะคะทั้งตัว
ถูกต้อง ทั้ง MV แล้วก็
MV
Documentary นะคะ
Documentary
ครับ
ใช่
แล้วก็อย่าลืมไปตามดูได้ใน Facebook นะครับผม
เพราะถูกต้อง ถ้ารักเราหวังว่ามันจะไม่เหนือบากกว่าแรงทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วย
ผม
ไปกดไลค์กดฟอลกดแชร์อะไรก็ได้
ฝากด้วยฝากด้วย ฝากด้วยนะคะ
ใน Facebook นะครับไปดูกันเลยจ้า
ไปค่ะ จบแล้ว
จบไปแล้วทุกคน อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ครับ
โอ้ย
มึงจำได้ตอนนี้นี่ใช่ปะที่เคยบอกตอนงานมาม่าปะหรือสักอย่างที่บอกว่า
โอ้ย
BTS หรืออย่างเดียวคือปล่อยยานอวกาศ
ก็นี่ไงปล่อยแล้ว
อืมใกล้แล้วแม่ได้
ปล่อย
ไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
แล้ว ไปแล้ว
มึงมันเหลือปล่อยคือมันไปแล้วมันไม่ต้องปล่อยแล้วมึง
ไปแล้ว
ไปนอกโลกแล้ว
ไปอวกาศแล้ว
ไปอวกาศแล้วโอเคพอใจมึงยังโอเค
อ่ะกูไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วมั้ง BTS
เขาสุด
หรือว่า
ฟังไม่ไหวแล้วอ่ะ
ยอด
ขอกลับไปที่ตัว
อีกหน่อย
MV
แบบว่าอีกหน่อยแบบว่า เป็นแบบ ใต้น้ำจัดคอนเสิร์ตใต้น้ำจัดคอนเสิร์ตใต้น้ำ
Underworld เหรอ อ๋อ Underworld โอ
เค
ต้องแบบว่าดำใส่แบบว่า
เค
เราเก่งลงไป
snorkeling ลงไปดูคอนเสิร์ต
โอ้ my god
ต้องแบกถังเลยไหมคะเป็นสกูบ้าลง
เออ
คือทุกคนจะต้องไปเรียนดำน้ำแล้วก็ไปดูบางทันเล่น
ไปเลยปะ
ใช่ต้องมี
ดำน้ำลึกไม่ใช่
คอนเสิร์ต
ลายเส้นนะ
เรื่องง่ายด้วยนะแม่
ใช่อากาศที่
เออ
กลับมา
MV ค่ะ
ทุกคน MV คือแบบ
เหมือนดูหนัง
เหมือนดูหนังจริง
คุ้มมาก
เหมือนดูเหมือนที่โดนบอกเหมือนไอเนี่ยการเดียนนะ The Guardian เออเหมือนเลย
แล้วก็ผสมอวตารด้วย
ใช
เออ
เออ่ใช่ใช่
ก็คือนอกโลกไปแล้วแม
production แม่งโคตรหนังเลยอ่ะ
่
อืมจริง production ใหญ่
ทุกคน production โคตรดีเลยอ่ะ
แม่งโคตรหนังแบบหนังมากเป็นแบบ
มาก
เนี่ยดีใจแทนเลยอ่ะ
เกิน
มันเกิน
เราว่า มันคือการสร้างปรากฏการณ์ที่แบบตั้งแต่เขามาจับมือกันแล้วอ่ะมันเป็นการ
อืม
collab ที่ทั่วโลกสะเทือนของ
ใช่
จริง
จริง
มันว้าวมาก
เราเราแบบภูมิใจอ่ะ
มันให้อารมณ์แบบ อันนี้ขอนอกเรื่องนี้นะคืออย่างที่อ้อมบอกว่ามันเหมือนการ collab กันสมัยก่อนระหว่างบริตนี่กับมาดอนน่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออจริงใช่
มึงคิดออกปะมันต้องลุกขึ้นปรบมือเท่านั้น
จริง
มันเราขึ้นปกไม่ใช่
น่ะ
เลดี้มาร์กาเร็ตใช่ไหม
หรือว่าเลดี้กาก้ากับบิยองเซ่ใน
บิยอนเซ่
MV Telephone อย่างเงี้ยคือตัวท็อปของโลกมา
ใช่
จริง
ร่วมงานกัน
จริงจริง
แต่
เป็นการ collab ที่สมบูรณ์มาก
แล้วนี่มัน ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือการให้เกียรติกันมากๆของทั้งสองวงเราเห็นในงานจริงๆนะตั้งแต่
ใช่
อืม
ชื่อโปรเจกต์เขาแบบเขาไม่ได้ใช้ feat ไม่ได้ใช้แต่
X
อืมเป็น X
เขาใช้ X เลยอ่ะเขาคือ ColdPlayXBTS อันนี้คือขนลุกตั้งแต่เห็นเลยแบบ
อืม
โอ้ยพ่อแม
แล้วเราเห็นถึงความภูมิใจของทั้งสองคนอย่าง
่
Coldplay ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับ BTS
ใช
โอ้
่
แล้วก็
คริสพูด
อืม
BTS ก็คือดีใจที่ได้มาร่วมงานกับ
ทุกประโยคโคตรดีเลย
ใช
จริง
โคเพ
่
จริง
คือเหมือนต่างคนต่างเป็นแฟนคลับซึ่งกันและกัน
ใช
อืม่
เราว่ามองแบบอย่างที่เตอร์บอกแล้วว่ามันมองเป็นอารมณ์แบบว่าเพื่อนร่วมวงการอะแบบเพื่อนร่วมวงการของโลกอะที่แบบว่าเหมือนเพื่อนที่รู้สึกว่าดีใจเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบนั่นเราไม่คิดว่าจะได้โคจรเจอกันเหมือน feel แบบว่ามึงเป็นครูกับกูเป็นช่างแต่งหน้าแล้วแบบว่าอยู่ดีได้มาร่วมงานกันนะมึง
อืม
ตีสอน X อากามัสอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไหม
ไม่กูว่ามันแบบ
กลัวน้องกดออกมากเลย
มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้คิดว่าเราจะได้จะเกิดขึ้นอ่ะแล้วเรารู้สึกว่า
จะเกิดขึ้นได้
BTS แบบมาจุดที่เราว่ามันเกินความฝันของน้องไปแบบ
จริง
มากๆแล้วน้องแบบเราเชื่อว่าน้องจะต้องตั้ง goal ใหม่แล้วน้องจะต้องไปได้สวยกว่านี้อีกแน่ๆอะไรเงี้ย
อืม
จริง
แล้วว่าเป็นปีของความภูมิใจกับ BTS เลยนะเราว่าเราให้ BTS ปีนี้ที่แบบเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดที่รู้สึกว่าวันนี้แบบถ้าเขาเป็นคนที่อาจจะแบบไม่ได้ทำวงการนี้แล้วหรืออยู่แล้วแบบอาจจะแบบแก่ไปแล้วแบบ 40-50 ปีอ่ะเขายังพูดเราเขายังภูมิใจให้ลูกหลานเขาฟังได้ว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเขาทำประสบความสำเร็จเขา
อืม
ใช
เรียกค่วามสำเร็จสูงสุดในชีวิตอะคือเขาแบบมึงการเป็น
ก็คือเป็น BTS อะมึง
BTS คือแบบเขาภูมิใจมากๆแล้วเราภูมิใจเราเป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่ภูมิใจด้วยแบบจริงๆ
เขา เขา แบบว่า เป็นบุคคลสำคัญของโลกไปแล้ว
ใช่เอ้ย
อืม
จริง
เราชอบนะคริสทำให้คำว่า
จริง
music has no boundary มันมีจริงๆเพราะ
ถูกต้อง
จริง
เขารู้สึกว่าเออ I just got a message อะ
ใช่พี่นนท์
อืม
แล้วฉันก็ทำให้มันเกิดขึ้นโดยง่ายดาย
อืม
ใช่
อืม
ใช่มันง่าย
แค่นั้นเลยอ่ะ
แค่นั้นเลย
มากเลยอะ
อืมแล้วเรา
แล้วเขาเป็นคนที่เขียนเพลงเองแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเขาต้องเขียนเพลงแบบพอคิดได้แล้วก็ทำเลยเขียน
อืม
ใช่
เขียนเขียนเขียน
ทุกคนเราเพลง
อืม
เขียนแบบ
มีสไตล์ Coldplay 100%
ม
จริง
มาก
จริง
อันนี้แบบ
าก
ถึงว่าถึงน้องๆที่อาจจะแบบไม่
ไม่ได้ติดตามโคเพ
ได้โตมากับ Coldplay
โคเพคือตำนานนะคะ
ทุกคนเรากล้าพูดเลยนะว่า Coldplay เป็นหนึ่งในวงที่ gen เราหรือแบบ
ใช
คิดออกปะโตมากับโคเพอ่ะ
่
อืม
แล้วเพลงเขาแบบ
จริง
ทุกคนมันฮิวใจมันแบบ
เอา
เพลงเหมือน BTS อะ
เราอะใช่
ใช่เพลง
จริงๆ
เพลง
สไตล์เดียวกัน
เพลงเหมือน BTS
เพลงโคเพกับเพลง
เลย
BTS อะเป็นวงที่มี character เพลงคล้ายกันก็คือจะเป็น
ใช
ใช่
เพลงให้กำลังใจของ
่
ใช่
ฝั่งอังกฤษกับเพลงให้กำลังใจของฝั่ง
ใช่ใช่ฮีลิ่ง
ฝั่งเกาหลี
เกาหลี
มันคือ East Meets West
อืม
ถูกต้อ
จริง
อืม
อื
ทุกคนแบบอย่างแบบ
อาร์มี่ทุกคนภูมิใจได้
ตอนช่วงมหาลัยใช่ไหมเราอาจจะยังไม่ได้ตามเกาหลีแต่ตอนนั้นเราตาม Coldplay แล้ววันที่ Coldplay ตัดสินใจจะมาทำแสดงคอนเสิร์ตที่ไทยอ่ะเรากับดนอ่ะไม่ลังเลในการที่จะจองบัตรเลยทุกคน
แล้วไปกันสองคนด้วย
ไปกันสองคน
แล้วก็ร้องไห้กันสองคน
เราให้บนยอดดอยบอกมึง วันนี้ก็มาถึง
มันคงเป็นความภูมิใจหนึ่งที่แบบว่าเราได้ไปอยู่ในจุดนั้นที่แบบได้เห็น
แล้วคนที่มึงชอบสองคนก็คือแม่งมา
จริงๆ
collab กันแบบมา featuring กันแล้วแบบ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าจริงๆเราเป็นเรื่องที่เราไม่คิดเลยเว้ยที่รู้แบบใน
มันยิ่งใหญ่
feed timeline Twitter เข้ามาแล้วแบบกูแบบ
ขนลุกอ่ะ
คืออันนี้คือ
ดีใจกับน้อง
ตอนแรกเราเข้าใจว่า เอ๊ะ อันนี้มันเป็นกระแสหรือยังไงวะมันจะ collab ออกมายังไง
มันคือเรื่องจริง
พอมันเป็นเรื่องจริงปุ๊บอะคือตื่นเต้นมากเราดูมากแล้วรู้สึกว่าแบบมันคุ้มมากแล้วเขาอะเราไม่ตอนแรกเราไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะทำ MV หรือเปล่า ตอนแรกเพราะว่าโควิดเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่เขาใช้ production ทำแบบเนี้ยเป็นแบบเหมือนโฮโลแกรมทำโฮโลแกรมออกมา เรารู้สึกว่า มันสวยนะ แล้วมันก็คือมันดูสมัยใหม่มากจริงๆอ่ะมัน
มัน universe
universe จริงๆอ่ะแล้วคือเขาใช้ความแบบว่า ภาษาไทยที่พูดเลยนะเกี่ยวกับเรื่องแบบการไม่มีดนตรีเหมือนอะไร
นั่นแหละนั่นแหละดนตรีไม่มีพรมแดนอะไรอย่างเงี้ย
ชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หัวใจอะไรหัวเหมือนไม่มีศิลปะหัวใจสักอย่างภาษาคำ
อะไร
มันมี verse
มันมี verse อยู่แต่ว่านึกไม่ออก
ใช่
ใช่อันนั้นนะประมาณนั้นอ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน
แบบ คนที่ไม่มีดนตรีในหัวใจ
ใช่แบบเหมือน
มี verse
อ๋อชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบคนนะ
ใช่
ใช่อันนี้เรารู้สึกว่า
โทถังเอ้ย
กูว่า
ไปยากเนาะ
ป่ะเนี่ย
กูไม่รู้ว่าภาษาไทยอันนี้ว่ามันพูดยังไงไงแต่คือจะพูดอันนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันนำเสนออันนี้ เพราะว่าเหมือนแบบพอทุกอย่างด้านศิลปะมันหายไปหมดอ่ะมันแล้วข้างหลัง background ของทั้งสองโลกอ่ะ คือกลายเป็นแบบความเสื่อมโทรมความแบบความพังทลาย มันเหมือนเป็นจุดที่เหมือนแบบยุคที่คือมีคนเคยพูดว่ายุคที่ศิลปะถ้าเมื่อไหร่ศิลปะมันล่มสลายอ่ะ
มันจะเป็นยุค
คือทุกอย่างมันคือจุดยุคมืดของ
ยุคมืด
โลกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออเนี่ยคือแล้วกลายเป็น BTS กับ Coldplay เหมือนแบบเป็นสีสันของ MV ไปเลยที่ว่าเหมือนปลุกชีวิตให้โลกขึ้นมามีชีวิตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนอย่างเงี้ยคือเขาพยายามใช้ดนตรีอ่ะเป็นภาษา
ตกใจ
ฝนตกทุกคน
เปียงดังมากสะดุ้งเลย
คือตอนเนี้ยฝนตกอยู่แล้วอยู่ๆฟ้าก็ผ่า
กำลังตั้งใจฟังเพื่อนอยู่แล้วแบบ
จริงแล้วเมื่อกี้คือคิดอยู่ในหัวว่าเดี๋ยวจะตอบรับปีเตอร์ตอนนี้สติไม่อยู่แล้ว
เปี้ยง
ไม่ใช่ก็คืออากลับมาใหม่ทุกคนก็คือเหมือนกับว่า ดนตรีอะมันเหมือนเป็นภาษาสากลที่เชื่อม
ใช่
คนที่อาจจะ รู้ภาษาแตกต่างกันแต่ว่าเข้าหากันได้
มันคือ key หลักของ MV เขาเลยนั่นแหละ
ใช่
เออมันดีมากเลย
เพลงมันคือสื่อกลางที่เชื่อม ทั่วโลกนี้ไว้ด้วยกันไม่ว่า
อืม
อืม
คุณจะฟังออกฟังไม่ออก คุณสามารถแบบเพลิดเพลินไปกับสุนทรียะของทาง
จริง
ใช
ดนตรีแบบนี้หรอกปะ
อื่ม
แม้ว่าคุณจะไม่รู้ภาษาเกาหลี ไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่รู้ภาษาอะไรเลยก็แล้วแต่
แต่ทำนองดนตรีมันทำให้เราสื่อถึงกันได
ใช่ คือมัน้แค่นั้นเราว่านั่นคือ
จริง
message หลักของตัว MV เลย แล้วก็ทำได้ดีมาก
อืม
คือเบียวก็เบียวไปเลยเบียวให้สุดแบบ
ใช
อืม
ทำไป่เลย แล้วคือแบบ production ลงทุนมาก ทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
มึงมันเท่ากับหนังแล้วอ่ะ
อันนี้ก้าวพูดว่าการทำแบบเนี้ยยากกว่าการเซตสตูเพื่อถ่ายอีก
ใช่ ถูกต้อง
ข้างหลังคือโล่ง
แม่มันยากมาก แล้วคืออันนี้คือรู้เลยว่าลงทุน อันนี้ก็ต้องชื่นชมทางค่ายของทางฝั่ง
มาก
Coldplay เอง แล้วก็ฝั่ง
อืม
BTS ด้วยเนาะที่เขาก็พยายามที่จะ ทำให้มันออกมาดีที่สุดในสถานการณ์ที่
อืม
อืม
มันค่อนข้างจำกัดแบบนี้
อืม
ใช
green screen คือเป็นเรื่องที่แบบ
่
control อะไรทุกอย่างมันแบบ
ทุกคน ยากมาก
มันเราว่า production นี้เป็น production หนังแบบเป็นหนังฮอลลีวูดเลยนะ
ใช่ใช่ production
ใช่
เราเทียบกับหนังแบบรู้สึกว่าเขาทำออกมาด้วยคุ้มแบบคุ้มจริงๆแล้ว
อะ
อืม
รู้สึกว่าไหนแบบไหนไหนก็ไหนไหนก็มา collab แล้วก็เอาให้มันสุดก็สุดจริงๆเพราะว่า แบบว่าที่เคยบอกว่ากว่าจะแบบว่าเป็น BTS กว่าจะเป็น Coldplay กันได้อะมันมีเรื่องราวมากมาย แล้วการที่แบบพอมา collab กันแล้วอ่ะมันเหมือนการจุดพลุที่เรารู้สึกว่าพลุอันเนี้ยมันสวยจังแล้วมันเห็นทั่วโลกจ่ริงๆอ่ะ
ใช
ๆอืม
เป็นจุดครั้งเดียวเรารู้สึกว่ามันคุ้มกับ
สว่างไปทั้งจักรวาล
แฟนคลับมากที่เรารู้สึกว่าแฟนคลับอย่างเราอ่ะแบบ เออมีเรื่องให้น่าภูมิใจมีเรื่องอะไรให้รู้สึกว่าภูมิใจอีกแล้วอ่ะมันรู้สึกดีใจมากเลยนะอย่างน้อยเราไม่เสียใจเลยอย่างที่จงกุกบอกว่าเราคนหนึ่งที่ไม่ได้เสียใจเลยที่ได้เป็นแฟนคลับน้อง
ใช
อืม
แบบภูมิใจมาก
่
แล้วเราชอบมากคือคลิป documentary คือเขาให้เกียรติกันมากเลยอะ
จริงน่ารักม
อืม
ขนลุกแบบ
าก
ทุกคนคือมันน่ารักมากมันเป็นการที่ ทั้งสองคนให้เกียรติกันและเคารพผลงานของแต่ละคนเขาเป็นแฟนคลับกันอย่างที่เพื่อนๆบอกอะเขาเหมือนแบบเขาดีใจที่ได้ร่วมงานกันทุก
ใช่ ใช
message ที่เขาพูดออกมาคือเรา
่
touch มากเราแบบเราดีใจเห็นการร่วมมือกันของทั้งสองวงที่
อืม
อืม
แบบจริง ๆแล้วเขาก็ยิ่งใหญ่ทั้งคู่เนาะ
แก๊ปเหรอ เอาบอก
ยังไม่โทรมา
ในแต่ละวงของเขามาอะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับทุกคนให้การตอบรับคือดีมาก
อืม
อืม
ใช
เรารู้สึกว่าเฮ้ย่มันเป็นอะไรที่ฮิวใจเรามากในสถานการณ์แบบเนี้ยเราเห็นแบบฝั่ง
ใช่
Coldplay เองแฟนคลับก็น่ารักต้อนรับน้องๆฝั่ง BTS เองก็คือแบบต้อนรับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือเฮ้ยมันน่ารักแล้วแบบหลาย ๆ อย่างที่อย่างนำจุนพูดแบบว่าเพลงนี้คือพอเห็นไอเดียแรกก็คือคิดถึงอาร์มี่เลยคือขนลุกจริง
อืม
จริง
คือ มันคือการที่แบบเนาะเขาทำอะไรก็คือคิดถึงแฟน
ถูก เขาเรียกว่าไง
อืม
คลับอะ message มันก็
ถูกที่ถูกเวลาเนาะ
จริง
ถึงพวกเราที่เป็นอาร์มี่จริง
อืม
ๆ ด้วย
และจะกลายเป็นเพลงตำนานอีกเพลงหนึ่งของโลกใบ่
ใช
แล้วเพลงเพอมากแม่โอ้ย
นี้ทุกคน
เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่ใช้การเวลาการทำงานที่เร็วที่สุดเพลงหนึ่งเพราะว่า
ขนลุก
ใช
กว่าเขาจะเดินทางมาได้เพราะว่าช่วงนั้นมันก็น่าจะเดินทาง
่
ลำบาก
ยากมากๆแล้วเราคิดว่าเขาเอาทีมมาน้อยมาก
อืม
ใช่
น่าจะแบบ
จริง
น่าจะเป็น
ไม่ถึง
อืม
โปรเจกต์ที่มีการ process กันที่ใช้ระยะเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วอะ
สี่ห้าคนเลยอะ
อืม
ใช่เพราะเหมือน
อืม
แค่มาอัดอย่างเดียวเลยอะ
ใน MV อ่ะเหมือนผมน้องจุกุยังเป็นผมม่วงเหมือนใน MV
โม่หมดเล
ใช่ถูก
ย
Butter อยู่เนาะ
ต้องใช่
แล้วเราว่าเรื่องในความแฟนคลับอะเรารู้สึกว่ามันอย่างที่เราเคยบอกกันว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆที่อย่างคนที่เป็นแฟนคลับ
เป็นก้อนจุมิ
Coldplay อะมันมีทุกช่วงวัยจริงๆ อย่าง BTS มีทุกช่วงวัยแล้วเป็น
ใช่
gen ที่ค่อนข้างเหลื่อมล้ำกันหมายถึงว่า gen gap มันแบบ
ใช่มัน gap พอดีเว้ย ต่างกันพอดี
มันเหมือนเป็นการเอามา gap
มาปิดแก๊ปไง
ของโคเพกับ gap ของ BTS
ใช่
มา merge กัน
มา
ใช่
อะเพราะการมา
เออ
merge กันปุ๊บอะเราทำให้รู้สึกว่าอย่างคนที่ไม่ได้เป็นสาย K-pop
อืม
Asian หรือคนที่ตาม Asian อ่ะ
ก็จะได้รู้จักมากขึ้น
ก็จะรู้จักว่าวงนี้คือใครทำอะไรได้ไปติดตามผลงานหรือน้องๆที่แบบในเอเชียที่ไม่รู้จัก Coldplay ไม่ได้ตาม Coldplay เลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ไปตามแล้วว่าทั้งคู่มันแบบมัน perfect match มากๆจริงๆ
ใช่สำหรับเออจริง
ที่มันแบบเรารู้สึกว่าคุ้ม มันคุ้มสำหรับทุกๆอย่างแล้วแม้กระทั่งแบบแฟนคลับ
หัวฟ้าผ่าค่ะ
กูจะกรี๊ดอีกไหม
<laughs> ต่อเลย
แบบ มันคุ้มสำหรับแฟนคลับอย่างเราที่รู้สึกว่ามัน beyond ไปแล้วอะตอนนี้มัน beyond เกินคำว่าแบบศิลปินไปแล้วอะเรารู้สึกว่า
อืม
เราดีใจมากเลยในขณะที่แบบว่าเราดีใจที่เราโตมาแบบอายุอานามเท่านี้
ได้
เรา
อะแล้วแบบ
ไหมเออได้มีโอกาสได้
มีโอกาสได้เห็นสิ่งเหล่า
ใช
เห็น
นี้
่เ
สิ่ง
กับ
นี
ราดีใจที่มัน้เห็นแบบว่า เมื่อแบบตอนเรายังเด็ก เรายังแบบภูมิใจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พอวันนี้เรารู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายความคาดฝันเราไปเยอะมากๆที่แบบเราไม่ได้คิดเลยนะว่าอย่างน้อยแบบ Asian K-pop กับ ต่างยุโรปหรือ
เออยุโรป
ตางๆเลยอย่างเงี้ยอย่างอเมริกาหรืออะไรสักอย่าง
ยุโรปเอ่อ
เออเพราะเราไม่คิดว่าจะเห็นเนาะตอนนั้นน่ะ
ที่จะได้มาทำ collab หรือแบบว่าจะได้มีคน Asian จะได้แบบมีชื่อเสียงหรือจะได้แบบว่า
เออมีพื้นที่ ในการแบบแสดงอ่ะ
มีเป็นที่พูดถึงระดับโลกหลาย ๆ ท่านเลยอะเราว่า Asian แบบเออมันแต่ก่อนมันก็ยังไม่ได้มีอะไร
เพราะ
มัน
แบบนี้
ฝั่งนั้นนะมันเป็น
worldwide ไปแล้วอะ
แต่ว่าตอนนี้มัน
King of Stadium ทั้งสองคนเลย
ใช่
ใช่
นะ
เรารู้สึกมันทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากที่อย่างน้อยแบบว่า
ใช่
เราได้เห็นแล้วรู้สึกว่า
ขออนุญาตก่อนนะคะ
ไปเอาค่ะ แล้วมัน break the rule จริง ๆ ที่เพราะว่า music มันไม่ได้มีแบบ <laughs> มันหัวมันลอยไปด้วย แบบ
เห็นค่ะ
มันไม่ได้รู้ที่ว่ามันไม่ได้มีพรมแดนแล้วมันไม่ได้มีบอกการแบ่งแยกระหว่างวันนี้แบบว่า
ไม่พรมแด น
แบบแกเราว่าหลายๆคนน่ะน้องๆหลายๆคนจะเคยได้โดยตั้งคำถามจากผู้ใหญ่ที่ว่ามึงฟังเพลงเกาหลีมึงแปลออกเหรอมึงฟังรู้เรื่องเหรอ
ใช
ซึ่งมันเป็นคำถามที่เรารู้สึกว่าเราจะโมโหทุกครั้ง
่
จริง
เราพูดแค่นี้เลยแล้วว่าเราจะโมโหทุกครั้งว่าทำไมกูฟังเพลงแล้วกูต้องมานั่งแปลหรือกูต้องแบบเข้าใจทุกคำพูดเหรอ
ความสุขที่ได้จากการฟังเพลงมันไม่จำเป็นที่ต้องแปลออกอะ
กูแค่ฟังเพลงแล้วกูชอบมึ งแบบฟังเพลงภาษาอังกฤษสมัยก่อนแบบทำไมต้องฟังเหรอฟังรู้เรื่องเหรอ
อืม
เออ
อืม
ก็เป็นการแบบผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเคยบอกเราแบบนี้รู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่บอกแล้วว่า
กลับมา
วันนี้ มันไม่ต้องเป็นเลยเว้ยแค่เพลงเพราะคือเพลงเพราะมึง
อืม
คือเพลงที่ทำให้รู้สึกว่าวันนี้เรายิ้มได้หรือเราร้องไห้เกือบไม่เข้าใจความหมายเลยแต่เราฟังเพลงแล้วเราร้องไห้เลยอ่ะ
ใช่
มันมีมากมันมีมาเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้มันกำลังเป็นคำแบบเป็นคำตอบแล้วอะคำตอบสำหรับผู้ใหญ่หลาย ๆ คนว่านี่แหละ คือคำตอบว่าแบบมันไม่จำเป็นเลยมันคือ
อืม
music มันคือเพลง
อืม
เพลงก็ music ก็คือ
จริงๆ
music อะเนาะมันแค่
อืม
จริง
นั้นเลยอะไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะ
แค่นั้น
ภูมิใจภูมิใจมาก
มันคือสื่อกลางที่ดีเนาะที่ message เขาถึงเรามากถึง
ถูกต้อง
จริง
แบบถึงจริงๆจริงทุกคน
คือดูแล้วก็น้ำตาคลอเลยนะ คือแบบ
ดีใจ
ในฐานะที่ทั้งเป็นแฟนเพลง Coldplay แล้วก็เป็นแฟน BTS อะเรารู้สึกภูมิใจมาก
ทุกคนแล้ว documentary เขาสลับเสื้อกันใส่ด้วย พี่คริสใส่เสื้อ
อืม
BTS Crew
ใช่ใช่
แล้ว บางทันจำไม่ได้สักคน
คุณ
ใส่เสื้อโคเพ
หนึ่งใส่เสื้อ Coldplay คือแบบ moment แค่นี้มันคือการให้
น่ารัก
ใช
เกียรติกันที่น่ารักมากๆแล้วพี่คิดระดับนั้นนั่งพื้น
่
ชอบมาก
คุมการทำงานตั้งแต่อันแรกชอบมากเดินเปิดประตูไปให้กำลังใจน้องแบบ
คือ เอ็นดูมากเลยเนอะ เออแล้วไปชม เกิด
จริงน่ารักธรรมชาติอ่ะ
แล้วพยายามจะร้องท่อนเกาหลี
ใช่
ทุกคน
จริง
มันคือการแบบ
บรรยากาศการทำงานที่สนุกเนาะแบบ
ใช่มันคือมวล
ใช่
ทุกคนดูจอยไปกับงานที่เขาทำ
ความสุขแบบตรงนั้นทั้งหมดเลยอะ ใช่ไม่แปลกใจว่าทำไมเพลงมันถึงออกมาดีขนาด
ใช
ใช่
อืม
นี้เพราะว่าเบื้
แล้วเราชอบ
่
องหลังมันคือเห็นถึงความตั้งใจของทั้งสองวงมา
ที่คริสเขาพูดนะว่าพูดดีเนาะจริง
collab กันจริงๆนะคะ
ใช
ถูกต้อง
่
หวังว่าแฟนๆบางทันจะแบบเนาะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้พูดยาวมากก็ฟ้าผ่าอะไร
อืม
กรีด
ก็ไม่รู้คือแบบ
กรีดเกิด
เอาของอีก
เอาของอีก
เราฝืนธรรมชาติกันไม่ได้นะคะทุกคน
คือใครฟังจบบ้างหรอเอาจริง
ฟังจบก่อนเลยคะ
กดจักรวาล
เออ มาจบกันเลยคะ
จักรวาล ต้องเป็นจักรวาลนะคะ ห้าม universe นะคะต้องจักรวาล
เออ
ทุกคนอย่าลืมตามไปดูคลิป React เราได้ใน
ใช
Facebook ด้วยเนาะ
่
ใช่ครับผม
หวังว่าอาร์มี่ทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ขอลาไปตั้งสติกับฟ้าผ่าก่อนกลัวมากตอนนี้
ใช่ครับผม
จริง
โอเคครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก3ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง
WatchWhy Channel
5 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับบ๊ายบ
ค่ะ
บ๊ายบา
าย
ย
จักรวาลกดให้ถูกแล้วนะอย่าหนีเบียดแบบกู
ใช่
เออ